ຜ່ອນເລີຍຮະ.
โอ้ย สวยเด้
ເທົ່າໃດ? ເອົາເງິນທອນກ່ອນລູກ ເອົາເງິນທອນກ່ອນ. ຮະ? ຂອງແມ່ອ້ວນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຈະໃຫ້ບີລົງນຳແຕ່ເຫິງດອກອັນນີ້.
ນາງບິວມານຳແບບ
ມາແລ້ວ
ເນາະ ນາງບິວລົງໄດ້ໂລດອັນນີ້. ຖິ້ມແມ່ລູກ ຄັນບໍ່ກິນນີ້ຖິ້ມແມ່.
ມາແລ້ວ.
ມາແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ຂອງແມ່ອ້ວນ.
ໄປເຮັດອັນນີ້ ໄປເຮັດອັນນີ້.
ສະບາຍດີແມ່ຕູ້ ຫຼືພໍ່ຕູ້ ຫຼືຍັງ?
ເຈົ້າບໍ່ລູກເຮັດ
ບໍ່ລູກ.
ນາງວິວດີ.
ໂອ້ ເກັ່ງແທ້. ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ງາມບໍ່?
ງາມບໍ່?
ນາງວິວດີ ທອງ ທອງ
ທອງດີ.
ດີ ດີ ທອງດີ. ເອີ ໄປ ໄປໃສ່ນ້ຳມັນລົດ.
ໂອ້
ໄປໃສ່ນ້ຳມັນລົດຈັກ.
ໂອ້ ມື້ນີ້ມັດຜົມອັນນີ້ອີກເນາະ. ມັດຜົມອັນອີຫຍັງນະ ມື້ນີ້ແມງກອງຂີ້ເຫຍື້ອເນາະ ມື້ນີ້ ໜວດແມງກອງຂີ້ເຫຍື້ອມື້ນີ້. ສະບາຍດີແມ່ຕູ້ ພໍ່ຕູ້ບໍ່? ລືມເລີຍ. ເວົ້ານຳເຫຼືອວະ? ເອີ ແມ່ນບໍ່ ເຈົ້າແຕ້ມເອງບໍ່ນັ້ນນະ?
ແມ່ນຈ້ະ. ເກັ່ງແທ້ບໍ່?
ໃຫ້ແມ່ອ້ວນເບິ່ງກວ່ານະ ແມ່ອ້ວນຄືບໍ່ເຄີຍແຕ້ມຈັກເທື່ອນະ. ວ້າວ ມີຫຍັງນີ້ ເຈຍບໍ່ນີ້ ບິນນີ້ ຫຼືວ່ານົກນີ້ນະ?
ເຈຍ.
ເຈຍ ໂອ້
ນົກເຈຍ.
ນົກເຈຍ ໂອ້.
ຢ່າ
ໂອ້ຍ
ອີຫຼ້າລູກຂອງເຈົ້າເອົາຊື່ວ່ານີ້ນະ.
ອີຫຼ້າບໍ່ວາດເອງນີ້ ບໍ່ບິວລິ ນົກເຈຍນີ້ເຈົ້າບໍ່ວາດເອງ? ໂດຍລະວະ ແມ່ນບໍ່ວະ ປະຕູວະ ປະຕູວະ ແມ່ນບໍ່ ແມ່ນບໍ່ ນາງວິວວາດເອງນີ້ວະ ງາມເນາະ.
ໄປທາງພໍ່ຕຽງພາໄປນີ້ບໍ່ເຫັນເນາະ.
ໄປທາງພໍ່ຕຽງພາໄປນີ້ບໍ່ລູກ?
ເອີ.
ໂດຍລະວະ.
ນີ້ໄດ້ ໄປນີ້ໄດ້.
ໄປນີ້ລູກ.
ໄປນີ້ບໍ່?
ໄປອັນນີ້ບໍ່ ອັນນີ້ບໍ່ ທາງນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ໂອ້
ຖິ້ມ.
ເອີ ມາ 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 ໂອເຄ ຄົນເກັ່ງເນາະ. ໂອ້ ທາງພໍ່ຕຽງນີ້ເນາະ.
ແມ່ໃບເບິ່ງເດີ
ທາງພໍ່ຕຽງ. ໂອ້ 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 ວ້າວ ເປັນຕາແຊບແທ້ນີ້.
ເອີ ມັນເຫ່ຍແລ້ວລູກ.
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ເລຍ ອຸ້ຍ ຫາເດ້. ມາ ເລຍໃຫ້ເບິດ ເລຍໃຫ້ກ້ຽງແຫຼະ ແມ່ອ້ວນຊິເອົາມາຖິ້ມ. ອັນນີ້ຫ້ອງພັກໄອ້ເນາະ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ມາ
ດຽວ
ໂອເຄ. ໂອ້ ປາມາກະທັນວິວ ນີ້.
อันนี้บ้านพักของอันที่เขาน้องเมฆอยู่นี่เนาะ
อันนี้นะ
เออทางหลังมันนี่ได้เนาะ โอ้โอ้
ถ้าแต่ไปกระจกกระแจกกระเป๋าจักไป
อึบอึบอึบถ้าบ่ไปกับบ่จักอ่อนเหาะวิวเนาะต้องไปเสกให้มันรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน วิวมันยังโหทางพอเตียงมาแม่น
เตียงมากเลยบิว
แซ่บบ่ลูก
มันผสมมาลูก
โอ้
สมแซ่บอ่ะ
ยำยำ
ยังมัน
ทำน้ำมันให้สายเลยนะเจ้า
เออเฮ้ยเฮ้ยอ่ะตักกินลูกตักกินบ่ต้องคนมันตักอ้ำแล้ว
แม่นกายวันไม่อ้วนแวไปจ้ะ
ยัง
โอ้ย
ยังไกลอันนั้นยังไกลอยู่เนาะนะอันนั้นยังบ่ได้ฮอดโรงเรียนบิวชอบ
ไก่เลยนะ
ตักอ้ำอ้ำรถลูกโอ้มื้อนี้ได้ทรงผมแมงหนวดแมงกองขี้เหยอะไปมัดให้
โอ้ย
คุยุย
นี่แต่กูยุ่ยนะถึงมัด
เก่งเนาะคุยุยเนาะ
คนก็เก่งบ่เบีย
ตักเอาใช้ปากจับดิลูกอย่าเลียฉันมันหยดลูกมันหยดเออสั่นนั่นล่ะ
เก่ งกูยุ่ย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะฮะตักกินจับดิอย่าซับ
เส้นอีกแล้วจ้ะ
กินเสร็จบ่กินเสร็จแล้วกินข้าวกินไข่ยังไข่ดำบ่
กินอันเดืองอีกแล้ว
กินอันเรืองๆอีหยังอันเรืองๆมักอื้อนะ
ก็เปียกเท่านะ
โอ้ข้าวเปียกทองบ่แม่นบ่
กินอีกแล้ว
โอ้แซ่บบ่ล่ะ
มาแซ่บปะนะ
เอ้าแซ่บบ่แซ่บปานใดไผเฮ็ดบ่แซ่บแท้ถ้ากินจับดีลูกมันสิเปื้อนเสื้อนะ
บ่แซ่บปานใดแล้วว่ะ
แซ่บ
เสียตักแล้วเนาะ
แซ่บบ่แซ่บปานใด
มันใช่เอาใส่มันก่อน
แต่มันอีก
แสนรถจักร
โอ้ยกูกินลานแล้วนี่
โอ้
รถหลายคันเนาะวิวรถจักรก็อยากกินได้เนาะวิวแม่นบ่วิวกินจับดีลูกอย่าเฮ็ดฉันกินจับดี คนใหญ่เป็นสาวแล้วไผสิกินเฮ็ดคือเด็กน้อย ตักแล้วก็อ้ำแล้วแหละไผสิไปเลียวะเลียไปซั่นน่ะเด็กน้อยกินนั่นแม่นล่ะวะอันเด็กน้อยกินไปสินะบ่งามเด็กน้อยกินฮะบ่อยากนะถ้าเด็กน้อยกิน ตักมาละอ้ำใส่ปากโลดตักมา
แซ่บบ่ลูก
แซ่บแล้วสตรอเบอรี่ค่ะ
บ่แซ่บก็กินค่ะ
ไม่กินจับดี เฮ้ย ใหญ่เป็นชาวแล้วโอ้ยไปสิไปกินไปซั่น อันนี้ซ้ำเจนนี่กินไปสินะ กินเลียสินะ เออผู้ใหญ่ต้องกินไปซั่น เนาะฮะ เออแบบสั้นละอันนี้เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ เออ เลียไปซั่นนะเจนนี่กินนี่นะอันนี้นะผู้ใหญ่กินนี่
เบิ่งให้ไปตู้ซีมึงนะ
ให้ไปตู้ชิมไหม ตักให้ไปตู้ชิมมึงเนาะฮะ
มันเป็นไปได้
ถามไปตู้ดิแซ่บบ่เนาะ
ชอบจังชอบ
<laughs> มีวิตามินไหน
ชมชมชม
บำรุงสมองบำรุงเบิด
ไม่หยัง
เพิ่นกินนี่แหละ
กินนี่แหละกินนี่ทายดี
ชอบดีเว้ย ไปสร้างอยากฮะ
ของดีเลยเนาะบิว ของดีของแพงอีกเนาะบิวเนาะ มีตู้กินบ่ได้ใช่
มาได้มาได้
ตู้ชม
คำเดียวก็เบียกลง
เจ้าต้องกินรสอกข้าวพุ่นเจ้านะ รสตัวหนึ่งนะ สีเขียวนะ
นี่ยังนี่นะ
อันนี้นะห้านมันนี่มาด
อันนี้ได้
ห้านทองอันนี้
บ่อันอยู่นี่นะ
อันอยู่ใช้อีก
หมูกระทะอันใด
เออ หมูหูจักอยู่หมกถามกันเนาะ
มองยัง
ฮะ
มองยัง
หมองเก่า แม่นบ่
ก็คือบ่เฮ็ดหมอง
มึงน่ะบิวน่ะเขาขี่นี่ขึ้นเทิงขับฉันน่ะ นี่รถยกขึ้นนี่น่ะ
มันบ่ยันตกเนาะมันบ่ยันตกเนาะ เห็นบ่ อยู่เทิงพุ่นน่ะ <laughs> เออ
เราอยากตกแค่
เรายันตกเนาะ
ยิ้มไป
ยิ้มนะ
ใช่ปะ
โอ้ย
อยู่ให้กิน
เช็ดปากหน่อยนะลูกล่ะเอา
เนี่ยกระดาษนี่เนาะอ่ะในมือแม่ในมือแม่นี่นะ อ้าว
อาทิตย์หน้าบ่
ฮะ
มาคือกันเนี่ยเอามากันนั่นเช้านี่กัน
ไปอาทิตย์
ชีสมาบ่มื้อนี้
เจ้าอิ่มแล้วบ่นี่นะ
ชีวิตไทยเด็ด
อย่างนะ เว้าอย่าง
ชีวิตไทยเด็ด
อย่างชีวิตทะเล เด้อประตูแวให้แม่อ้วนอีกแล้วเด้อ
มาแล้ววะ
เออกูจักน้ำมันเด้ มันมามัน
ครูนั่นบ่
มาแล้วบ่เราอะนางวิวก็ยังว่าไปยังยัง มันก็อยากลงพ่อเพิ่น โดยเข้าโรงเรียนนั่นแหละ อ่ะผ่อนเลยฮะ อ่ะ
โอ้ยสวยดิ
อ่ะอ่ะ เท่าไหร่
มาแล้ว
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 เข้าก็เข้าลูกเข้าเอาเงินทอนก่อนลูกเอาเงินทอนก่อน
ใครน่ะ
ฮะ
ความไผ่
ของแม่อ้วนนี่แหละ
ใจเด้อ
โดย <laughs> ไปลูก บายบาย ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้ว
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 มาแล้วเด้อ
มาแล้ว
อีหล่าสิกินอีกบ่จะเกิดถ้าบ่กินมาแม่อ้วนถิ่ม
มาแล้ว
เออจะให้บีลงน้ำหนักแต่เฮิงนักอันนี้
นั่งวิวมาน้ำเด็ก
มาแล้ว
น้องบี เนาะน้องบีลงก็ได้แล้วอันนี้ ถิ่มไม่รู้คันบอกกินเนี่ยถิ่มไหม
มาแล้ว
มาแล้วบ่
ถิ่มบ่ลูก
มาแล้วไป
ถิ่มแล้วกิน
ถิ่มด้วยเหรอ
ไป มาแล้ว
เอียงนี่นะ
จักกินยังได้ไม่อ้วนกับจักคือกัน ลูกเอาไว้จับดีในมันเจ้านะ จับไว้จับดียัง มันคือยัง ฮะ มันคืออะไร โอ้ยนางวิวบ่ลงกับบ่ได้อีกเทื่อ นางวิวลงน้ำเมื่อเดียวได้เฉย นางวิว
ใครเปิดลงมาเลย
จักสิให้นางวิวลงน้ำเด้ออันนี้
ใครเปิดตัวจึ๊บลงเลย
ไปสอนไผอีกดิ
ไว้ว่าไพ่
บริวารเฮาสิลงแล้วตู้จักดีบ่
บ่
เปิดประตูลงรถ
เปิดตีนยันแล้วลูก
ว่า
<laughs>
ว่าจะลงอย่าลงไปแล้ว
เรียบร้อยดี
อ่ะนี่
แค่ไปลูกมันสิขาดนะเมื่ออ้างแม่ใบ เมื่ออ้างแม่ใบแม่ใบบ่ได้เป็นนะฮะ แม่ใบเฮ็ดบ่ได้เป็นนะฮะพี่เว้ย
ไม่ขนม
ใช่ อุ้ยเอามาแต่ใส่นะ ไปให้อีหละ
จากกูยุย
สาวครูยุ้ยโอ้สาวครูยุ้ยนี่ ใจดีแท้สาวครูยุ้ยนี่เอาขนมให้ หลานหนึ่งอันนี้
ว้าว
ว้าว โอ้ข้างไว้หันก็ลูก ข้างไว้นะฮะ เออข้างไว้นะหันแหละเออเออนั่นแหละเออโอเค สาวครูยุ้ยเอาขนมให้
เบิ่งหาลูก
เด้นะ ถ้าเบิ่งเด้อไอทิศที่นางหลังเด้อ
อืม
โอ้ แซ่บบ่ แซ่บช่ำใด โรงเรียนอาทิตย์พอดีเลย อันน่ะ แบบที่มันบ่ขามนั่นได้อาทิตย์น่ะได้
หมู่ความแซ่บจี
ขอมันนั่งข้างนี่เนาะ
แม่มันสิเบิ่ง
ใช่มันน่ะ
เห็นทันมันนะ มาพอหมู่มาสิก็ได้
นั่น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  อยู่แจ้งเก้าหั่น บีบแต่ใช่ไหม แต่มันมาแล้ว มันมาแล้ว
อย่าหัวอ้าย อย่าหัวอ้าย
ไปนั่งจุ่มอยู่หั่นน่ะ
นะ
ไม่อ้วน
อย่าหัวอ้าย อย่าหัวอ้าย
ครูมาที่บอกว่าน้ำ
ก็ครูบ่เห็น
สาวครูยืนนั่นน่ะ สาวครูอ้วนขาม มันก็บ่ขามน้ำสาวครู ไปนั่งเลยอยู่ดอนนั่น เอ้ย เอามันจ้างไปใช้บัดนี้
แต่ลอกความนี่
แต่ก็มาทางพี่เนาะ
มาเลย มาเลย บัดนี้ เออ มาเลย มันว่าง
นั่งหลังเด้อ หาย <laughs> หลังเด้อนะ หลังเด้อนะ
เว้ย น้องมา
โอ้โห โอ้ย แมงกองขี้เหงื่อตัวนี้วะ <laughs> แมงกองขี้เหงื่อนี่มันหัว อ๋อ แมงกองขี้เหงื่อหัวคักหัวแน่ ขนมลงคอวันนี้ <laughs> เออ แม่อาทิตย์นะ เฮ้ย
แต่ว่าเซเว่น
แวะก็แวะ
แม่ยังอยู่เกิดก็ได้กินเลย
ขนมก็ได้กิน
เวซื้อจะเกิดให้แม่ตัวนะถือ
ซื้อโยเกิร์ต
ได้บ่
รีบสิปะขนมทันที วางไว้ตี เห็นว่ากะได วางไว้ นี่ วางไว้
แม่อ้วนได้ลงเบิ่งเอาจะเอาไปเลย
ไปไปไป ลงกันไป เดี๋ยว โดดรถแท้นี่ แม่อ้วนเปิดกูกลัว
ตกเลยลูกเอ้ย ตกเลย
เนาะ
เก่งฮักไผไปแล้วอุ่นนะ
โอ้ โดดรถได้เพิ่นน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมึงได้รถ เดี๋ยวมึงได้
ไอ้จอย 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 ไอ้จอย
เฮ้ย มารยาทดี
ที่ไม่ได้ใช่เลย
เอ้ย จะว่าอีสัง เก็บยังอ่ะ ไป เอายังอีก อันนี้
เขาบอกให้เอาตอนนี้
พอเท่านี้แหละไป
มาลูกหลานมาพี่
มียังเสือคือขาดนะ
เจ้าจะเอายังอ่ะ
ไอ้ทิศจะเอายังก็เอาไหม บ่ บ่ วันนั้นบ่แม่นแนวกิน ว่าอันอยู่เฮือนกะสิทับหัวเลย
เอานี่
อย่าเศร้า มันแม่นแนวกิน
เอานี่
แม่ใบให้ได้ถ้าเอา
ไม่เอานี่นะ
เอาเลย
ไม่เอานี่นะ
มีดเลย ต้องเสร็จเล็กกว่าเลย
โอ้ยจะเป็นอย่างอย่าง
เอาเอ็มร้อยดีกว่าเอ็มร้อยใส่
แม่ใบให้ได้ลูก เอายังก็เอาลูกเอา
เอ็มร้อยเอ็มร้อย แซ่บๆบาน
เอาไหมน้ำผลไม้ผลไม้
เอานะบิวบอก
จะบอกเอาออกได้นี่
อู้เอาให้แล้วเอาจะเอาอย่าง กีฬาเลยฮะ
จกไปจกไปเพิ่นให้เลยลูกเอ้ย
อือหือ เด้อเอาของเจ้านี่เฮ็ด เอาได้ไปเฮ็ดได้เสือขาดเสือ
ขอบคุณครับ เอามักซิลี่น้ำหวาน
<laughs> กินหลายแท้ เฮ้ย ช็อกโกแลต โอ้ยซื้อช็อกโกแลตลูกเอ้
คือจะได้ว่ามันนะ
ย ช็อกโกแลตในเฮือนนะ สองกล่องสามกล่องขนมก็คือว่าบักหลายๆ เอาฝากมาแต่ประเทศไทยพู เจ้าเห็นบ่หลังตู้เย็นนะ
แม่ไว้ให้เลยนะ
ขนม มาเห็นชื่อกินเนาะลูกเนาะ <laughs> ช็อกโกแลตกับสองกล่องมันไงนึง กินบ่นี่ เตี้ย เออบ่ใช่
โดย น่ะ
อย่ากินหลายช็อกโกแลตนะ
เพิ่นเอานะเอาไปของอันนี้
อย่ากินหลายช็อกโกแลตนะ
อันนี้แม่ยังอันนี้กันน่ะ
เอาเล่นเลย
บ่ไปเอาก็เอาดินมันเพิ่นเอานั่นน่ะ
แม่ใบสิให้ดิ ให้แม่ใบเห็นเด้อช็อกโกแลตนะเด้อ กินหลายช็อกโกแลต
เป็นจะให้ไปเลยแล้วเจ้า
อืม
ไผบอกให้ซื้อแม่ตู้ว่าคือไผมาเนี่ยแต่แพ้ลูกตัวเองพยศ
ช็อกโกแลต <laughs>
แม่ตู้ว่าบอกแล้วจ้ะ
นึกว่ามันสีอันนั้นได้ดิ
อืมอืม
ช็อกโกแลตเจ้าบ่เห็นว่าลูกในตู้โอ้ยเจ้าสองกล่องมึงไงเนาะ
เห็นแม่มันบอยกินแล้ว
กับขนมมันนั่นแหละวิวขนมมันคืออันเอาให้อาทิตย์กินตอนนั้นนะ สองสามกล่องผู้ ถามแล้วเลยเจ้าสิเอาไว้ยังไว้เห็นเบิดอายุบ่หรอกเด้อ ถามแม่ใบเด้อ
โอ้ยมีนั่นก็มึงหมอออกมาไม่ได้กินทำได้ดุนะ
อืม เฮ็ดช่างน้ำลายพุ่งจักๆอันนี้
ข้างไม่หนวดคือไม่หนวดเลยยอ
เอาแมงนั่นว่าอยู่แมงกันกองขี้เหงื่อว่าอยู่ ทรงผมทรงนี่เขาเรียกว่าทรงผมแมงกองขี้เหงื่อ
เห็ดแต่ดึงดึงดิ
อืม
เห็ดไอ้กู
แมงหนวดอะเห็นว่าเป็นบ้องเป็นบ้องอยู่อันแมงหนวดนั่นก็
เปื่อยอย่างที่ทำตัวนั้นเนาะ
โตลำลามมาติ โตที่เกเรติ โตเข่ากวางเพิ่นน่ะ นั่นดีนะ เปลืองแฮงอะนะ เข่ากวางนะ ส่งเข่ากวางเนาะ อุ้ย โอ้ ฮอดเฮือนวิวละ ฮอดแล้วบ่วิว เอ้ย อุ้ย เปิด เปิด เบี้ยพริกเบิดอะบ่ตุ เบี้ยพริก
ยังเด้
เดี๋ยวสิเอามือให้ไปปลูก
เออ
โอ้ย แห้งแล้วเนาะ แม่อ้วนบ่เห็นเลยนี่ โอ้ย แห้งแล้วนี่ โอ้ย พวกนี้เงินนอนโคโล เงินนอนโคโลอยู่นี่ โอ้ย
ไปจกท้องเลย
พวกนี้น่ะ แม่ใบนอนถ่าน่ะ
เมื่อเด็กท้อง
แม่ใบนั่งถ่าได้มานี่ อะไรไอ้จอย
ก็เลยอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไร
เอาขนมน้ำมาหน่อยลูก
แล้วก็เจ็บท้อง
ขนมน้อง กินแล้ว กินแล้ว มันแกะเลย
เอากินน้ำ
แกะเลย
ฮะ อ้าเลยเด้อ
เอาไปหอยใส่
ว่านะ
หอยใส่ข้าวรถได้
ถุงยางจะเบิดแล้ว
แม่ถุงยางก็สิกิน อย่าไปหาเอาถุงยางแม่เฮ็ดว่าวเลย
เฮ็ดแน่นอน ไม่ธรรมดาเขานะ เสร็จแน่ เสร็จแน่อีแม่
เบิ่งปากเพิ่นนะ อันแดงนะ มันไปยังแวนนะ ไปยังแวนนะ บ้า แม่ก็สิเมือคือกัน ไปยังดูแวนนะเจ้าของ นอนนะบ่นี่ ลูกผัวน้องอีก นอน นอนดอกลูก เอาไปอ้างแม่ใบนี่
นี่ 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 แม่ แม่
เฮือนบ่นี่ แม่ ก็เลยมาเก้าลูก ก็เลยมา 10
นอนนำอาเงิน อาเงินส่งยังหา หาแม่อ้วนฮะ อาเงินส่งยังหาแม่อ้วนนั่น
โอ้ย เมื่อยนำคนเด้ หน่อย หน่อยนอนก็นอนอยู่ ผู้อยู่ให้ตื่นก็ตื่นอยู่ เมื่อยเด้
ให้ตื่นจังได๋มันบ่ได้นอนเนาะ
จังบ่นอน
อ้า มืนตาโลอยู่
จังบ่นอน นอนแดดอะไรแต่เหิงจะไปผู้
โอ้ย มืนตาโลอยู่ เว้าไป
สีนี่จะเห็นเปื้อนนี่ อันนี้มันบ่งามนี่ จะเห็นหลังคานี่ เห็นเด้อ
ไปว่า
เอา บ่เป็นหนังสืออย่าหาติไร โอ้ย
ต้นมันคือบ่ใส่อีกลูกนี่ จะลืมบ่ ต้นไม้แล้วว่า
ไปเอาแพบก็ลูก
ไป
เอาแพบกับยาดีเจ็บแข้ว
เอาไป แม่กินบ่
เอายาดีเจ็บแข้วมาให้ในสองชุด
ใครเจ็บแข้ว
แม่
แม่พ่อพ่อจ้อย
แม่กินบ่
แม่กินแล้ว
ใช่ว่าให้แม่อ้วนกินนะ ว่าแพงบ่ซองนะ
ดูไปเอาจอกก่อน เอาจอกก่อน
อุ้ย ตัวลูกกู
ดูไปเอาจอก
โอเค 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 มีหยัง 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 มันเป็นหยังนะลูก ผ่านมนี่ อันนี้บ่ โอ้ ตัวนี้บ่
ได้มาเก้า
ตีหัวไม่ไหวว่ะ เอ้ย ไปเอายามาให้นะ เอา จะบ่ฮู้ได้ยาได้
นะ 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 เดียวนะ
เบิ่งราคาหลาน
บ่ฮู้ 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 โอ้ย โอ้ย เอายาดีเจ็บแข้วมา
มันคืองามแท้ลูก คนละสี
เอา 10,000 ยาดีเจ็บแข้วนะ เอา โดย
รีบเอายาดีเจ็บแข้วไม่ตู้ไปหรอก
สองชุดเด้อ
ไปไป เอาไปถือถามมาแล้ววะ
ให้เอาเงินกิน
ไปตู้
ให้แม่อ้วนค่าขวด อันนี้ก็ให้เอาเงินกิน มา
เอามาไปถือถาม นี่ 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 นี่
เจ้าจะกิน เจ้า
นี่ มานี่ก่อน
ให้แม่อ้วน
ยาดีเจ็บแข้วมานั่น ไม่ตู้หันไม่ตู้ ยาดีเจ็บแข้วบิวในเด้อ สองอัน เอาเงินตัวไป
เด้อ
สีส้ม เอาสองอันแล้วลูก
เมือจ้าลูกจ๋า
เมือละ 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 ไม่อ้วน เมือละ เมือละ
ถือ อุ้ย ไป
เมือละ
กูลืมนั่นอยู่ในรถ
ไปไปเสีย
เอาเบี้ยพริกไปปลูกก่อน วันนี้พ่อแม่พี่น้องเลย เบี้ยพริก บ่เตียงซื้อมานี่ ทองสิเอาเมือปลูก โอเค สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้คลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปละ สบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อ